ชีวิตพวกเรา รวมกับชีวิตพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องร้ายมันผ่านมาหมด มัน มันเงินจะคล้องอะนะ บางห้องสองคนมันผ่านมาได้จังไหนแล้วแล้วทุกคนเกาะกลุ่มกันแบบนี้ ยังอยู่เหมือนเดิมได้ยังไง นะมันมัน ไม่ว่าถ้าไม่เกรงใจว่า ทุกคนมาเอาความสุข ผมกับปายร้องไห้ให้ทุกคนได้ได้เห็นแล้วเมื่อกี้ ทุกคนมีความสุข คอนเสิร์ตวันนี้อาจจะไม่เป็นคอนเสิร์ตที่ perfect มาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นคอนเสิร์ตที่รวบรวมคนรักกันมาเจอกัน อนาคตพวกนี้ไม่รู้ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่ทุกวันนี้ ทุกคน ทำให้เรารู้ว่าทุกคนรักพวกเรามากขนาดไหน จะกี่ปีกี่ปีก็ยังเหมือนเดิม ทุกคอนเสิร์ต มี พลังมีรางวัลให้กับพวกเราตลอด อีกหนึ่งสิ่งที่ อันนี้พูดบนเวทีเลยว่า นุกกับปายไม่ค่อยที่จะ พูด คำว่าสู้ๆคำว่าให้กำลังใจกัน แต่เราจะ รู้เราจะสัมผัสได้ แต่นี้อยากใช้กำลังใจ เราแลกกำลังใจกันนะ ผมให้กำลังใจคุณคุณให้กำลังใจผม ในการสู้งานต่อไป เพราะรู้สึกว่า ทุกวันนี้เห็นพวกเราทำงานไม่ใช่ว่าไม่มีวันเหนื่อยนะครับ มันมีวันเหนื่อยนะฮะ ทุกงานทุกสายอาชีพทุกๆวันมันมีวันเหนื่อยมันมีวันมีความสุข อ่ะผมขอให้กำลังใจปายก่อนแล้วกัน เพื่อนคนนี้ ยังเป็นคนที่หวังดี กับปายยังเป็นคนที่คอยให้กำลังใจ เวลาปายมีความสุข ไม่คิดถึงเพื่อนคนนี้ก็ได้แต่ถ้าเวลาเสียใจเวลามีความทุกข์ ถ้าพูดภาษาเพื่อนนะมึงมองกลับมาหากู จริง รักมากเพื่อน รักจากใจ ผมไม่จำเป็นต้องเสแสร้งอะไรทั้งสิ้น ผมรักมันจริงๆ ผมหวังดีกับเพื่อนคนนี้จริงๆ
คือปายอ่ะ เป็นคนที่ อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนอยู่เสมอ แม้กระทั่งของนุกก็เช่นเดียวกัน อาจจะไม่ได้พูด มันหวานจนเลี่ยน อาจจะไม่ได้พูด คำพูดที่ทุกคนอยากจะได้ยินอยู่บ่อยๆ แต่ในทุกๆครั้งที่ไปพูดอ่ะ มันคือออกมาจากความรู้สึก ถ้าวันไหนที่เป็นห่วงก็คือเป็นห่วง ถ้าวันไหนที่บอกว่าสู้ๆ ก็ต้องสู้ๆ เหมือนที่เคยบอกว่า คุณก็สู้ๆ ผมก็สู้ๆ ทุกคนก็สู้ๆไปด้วยกัน ก็อยากจะบอกนุกเหมือนกันนะครับว่า ต่อให้ เราสองคนจะเดินไป ในแต่ละสายแต่ละเส้นทางที่ไม่เหมือนกัน แต่มองกลับมา เราจะเจอกันอยู่เสมอ ถ้าวันไหนโลกข้างนอกไม่ได้รักเราแล้ว อย่าลืมว่าที่ตรงนี้ยังรัก และก็ยังเป็นห่วงอยู่เสมอครับ
ผลงาน